เชือดไก่ให้ลิงดู สาวคนดัง ฟ้องแหลกชาวเน็ตเมนต์ด่าเป็นเมียน้อย ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวในอดีตแบบหมดเปลือก เรื่องที่ผิดก็ขอโทษแล้ว แต่นางแบบสาวอิงอิง อิงณภัสร์ โอภาสศิริรัตน์ ก็ยังเจอคอมเมนต์จี๊ดใจว่าเป็นเมียน้อย งานนี้เจ้าตัวตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะฟ้องดำเนินคดีคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า และจะไม่ยอมความ โดยอิงอิง เผยกับทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ว่าครั้งนี้คงไม่ยอมความจริงๆ เพราะว่าการที่หนูออกมาพูดครั้งนี้ เพื่อชี้แจงและอธิบายทุกเรื่องหมดแล้ว แต่ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ก็เธอเป็นเมียน้อย แบบนี้นี่ อีกครั้งนี้หนูไม่ทนแล้ว คือที่ออกมาเพราะอยากจะให้เรื่องมันจบสักที แต่ทำไมหนูต้องมาเจอคอมเมนต์แบบนี้อีก คงต้องฟ้อง ตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องอยู่ ซึ่งคนที่คอมเมนต์อันนี้เขาก็รู้ตัวว่าเขาจะถูกฟ้อง เขาพยายามติดต่อหนูมา ส่งข้อความขอโทษ ไม่มีเจตนาจะว่า เขายังบอกว่าเขาต้องเลี้ยงลูก และท้องกำลังจะคลอด เขาส่งข้อความมาทางไดเรกไอจีเยอะมาก คือตอนทำ ทำไมเขาไม่คิดถึงจิตใจหนูบ้าง เขาบอกว่าคอมเมนต์เพราะเห็นข่าว ซึ่งหัวข่าวมันไม่ได้ตรงกับที่เขาคอมเมนต์เลย ดังนั้นครั้งนี้หนูฟ้องแน่นอน และไม่ยอมความแน่นอนค่ะ อิงอิงกล่าวย้ำ